ว้าว วันนี้ไม่ใช่วันสงกรานต์นะคะ วันสงกรานต์ผ่านมาแล้ว วันนี้วันที่ 15 แล้วอะแต่เพิ่งเข้ามาแบบนี้สาราพักใจ อันนี้ ทำอะไรเอ่ยขัน ชึบ แล้วไงต่ออะ ขันใบละ50อ๋อ นี่ซื้อแล้วใช่ไหม แล้วไงต่อ อ๋อ <laughs> สาดน้ำนายนายสาดน้ำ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 เฮ้ยยูอ้าวไปนั่งทำไมล่ะ สาดน้ำกันสาดน้ำกันสาดน้ำสาดน้ำสาดน้ำกันอุ้ยตรงนั้นมีน้ำใส่ยาง เฮ้ย แอดมินเหรอ <laughs> อ๋อ ตรงนี้กด R คือการใส่น้ำนะ แต่เรามีน้ำอยู่แล้วเนี่ย น้ำไม่หมดเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เห็นไหม น้ำไม่หมด น้ำไม่หมด มีเกาะกองทรายได้ด้วย ทำอะไรไม่ได้ กอดเฉยๆ โอ้โห น่ารักจังเลย มีสไลเดอร์ ขึ้นด้วย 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 วิว <laughs> เอาถือขันแล้วตกในน้ำ เอาไม่ลุก เอ้ย เฮ้ย อะไร หนูน้อย ตกน้ำ นี่บอล ชึบ โห เราไม่มีคนนั่งอ่ะ ทำไงอ่ะ นั่งเอง มีคนจะมาปาเราไหม ไม่มีอ่ะ ปาเองได้ปะ <laughs> ปาเองเหรอ <laughs> เอาใหม่ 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 <laughs> ปาเอง เป็นหนูน้อยตกน้ำอ่ะ สาวน้อยดี สาวน้อยตกน้ำ โอ้ ปืนอ่ะ คนนี้ใช้ปืนอ่ะ เรามีแต่ขันอ่ะ นี่ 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 ไม่เอาเจ้าปืน ปืนอยู่ไหน เฮ้ย ตรงนู้นสไลเดอร์ เฮ้ย สไลเดอร์ยาว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เอาปืนก่อน เอาปืนก่อน ปืนอยู่ไหน เฮ้ย ร้านก๋วยเตี๋ยว ไม่กิน ไม่กิน เฮ้ย ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ตรงนี้ไม่มีเลย อยู่ไหนเนี่ย มีไหม จากเฉาก๊วย ชากะลา อยู่ไหนอะปืนฉีดน้ำ นี่ เอ้ย เอ้ย อยากเล่นปืนฉีดน้ำอะ นี่ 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 เจอแล้ว เจอแล้ว 500 500 ทำไงอะ ซื้อไงอะ คลิก อ่ะ ได้แล้ว ปื๊ด <laughs> มีแล้ว อุ๊ย สองคนนี้นั่งทำอะไรกันน่ะ นั่งด้วยคนสิ กดซิป อุ๊ย นั่งเอา <laughs> ฉีด พวกนายนั่งฉี่กันทำไมเนี่ย พวกนาย ไปสไลเดอร์นู้นดีกว่า ขึ้นทางไหนอะ ขึ้นทางไหน โอ้โห จุดเติมน้ำนี่เยอะมากเลยอะ นี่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  ไปทางนี้ไปทางนี้ เก็บปืนกันเก็บปืนกันชึบชึบชึบเอ้ยสไลเดอร์ เอ้ย <laughs> เดี๋ยว สไลเดอร์ท่านี้พอดีจมน้ำตาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นทางนี้ได้ไหม ขึ้นได้ปะ เออไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาก็ไปขึ้นทางนู้นสิแหม ไม่ขึ้นตามทางเลยนะ ชึบ มา ชื่อสไลเดอร์สไลเดอร์นี่ต้องท่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา น้ำมันตื้นอ่ะเจ็บแล้วเนี่ย ว่ายน้ำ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 โอเคอันนี้แบบศาลาพักใจนะคะเขาอัปเดตมาให้มี เหมือนงานวัดเลยใช่ไหมเพราะว่ามีก่อกองทรายด้วยเอ๊ะก่อกองทรายนี่มันต้องสงกรานต์ไม่ใช่เหรอเขาก็ตกแต่งไฟนะคะแล้วก็ เพิ่มพวก น้ำเนอะพวกขันน้ำปืนฉีดน้ำสาวน้อยตกน้ำอะไรอย่างเงี้ย มีไอ้นี่มีหุ่นแอดมินด้วย ขอฉีดน้ำให้นะอ้าวคนนั้นอะไรอ่ะลูกชิ้นเหรอขอกินบ้างสิขอสองไม้ ชึบ นี่ นี่กินแล้วกินแล้วเอาฉีดน้ำใส่หูทำไมล่ะ20โอเค นี่เราก็ไอ้นี่ได้นะเดี๋ยว ตัวสูงตัวเตี้ยมาอันไหนเนี่ย ตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้สูง ตัวนี้เตี้ยเฮ้ยตัวนี้เตี้ยตัวนี้เตี้ยตัวนี้เตี้ยนี่ <laughs> เอาชิ้นไม้ใหญ่ๆนี่นี่อร่อยอร่อย โอ้ยน่ารักอะดูดิน้องน่ารักจังเลย อ๋อตอนนี้เป็นนั่งทับลูกชิ้นคู่แล้วโอเคใครยังไม่ได้มาเล่นนะมาเล่นกันนะ ทำแบบน่ารักมากเลยอ่ะยังมีหลายๆแบบโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่พอเป็นตัวเล็กแล้วเป็นไง เฮ้ยพอเป็นตัวเล็กแล้วก็เอ้ยงานดีงานดีพอเป็นตัวเล็กแล้วก็ <laughs> ปืนมันใหญ่ไงดี ใครยังไม่ได้มาเล่นก็มาตอนนั้นเดี๋ยวมันก็หมดแล้วแหละ น่าจะหมดหลังเทศกาลสงกรานต์มันก็น่าจะเป็นแบบเดิมนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ